เขาบอกว่าเวลาเรางงเราจะหิวแล้วเราจะกินอาหารอร่อยขึ้นนะครับแล้วก็เครื่องดื่มเราก็จะดื่มอร่อยขึ้น มันเป็นเรื่องของการทำการตลาดแหละที่แบบผมว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ในในยุคที่ ที่จะมาถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็เป็นมุมมองผมว่าอาจจะเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนนะเพราะว่า <laughs> แล้วก็บางทีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าลองเล่าให้ฟังว่าอันนี้ก็เป็นมุมมองของสมาคมแล้วก็ของของกลุ่มของผมที่ที่มองโลกการตลาดปัจจุบันว่าว่าแกลบมาอยู่ตรงไหนเนาะ ผมโชว์เอ๊ะ เดี๋ยวนะถอยไปก่อนแม่อุตส่าห์เตรียมมาอย่างดีอ่ะอันนี้มันเป็นจากก้อนของโลก marketing การตลาดและโฆษณาทั้งหลายเนาะ อย่าไปอ่านมันเลยครับไม่มีมันมันไม่มีอะไรหรอกทั้งหมดเนี่ย เราทำมันก็เพราะว่าเราต้องการจะเติบโตทางธุรกิจถูกไหมครับหมายว่าเราทำค้าขายแหละก็ต้องมีกำไรมันต้องโตแหละ ไอ้คุยเรื่องการตลาดทั้งหมดเนี่ยปลายทางก็คือยังไงก็ต้องโตถูกไหมฮะ แต่ว่า ปัจจุบันเนี่ยเราอะค้าขายกันในไหนเราเราคนเขาอยู่ในไหนคนก็อยู่ในโลกของแพลตฟอร์มต่างๆอันนี้มันของฝรั่งเยอะนะฮะขอโทษด้วยเอามาจากแบบ ของของที่บริษัทนะครับมันก็จะมีแบบทั้งหมดเนี่ย คนอยู่ในแพลตฟอร์มนะครับ แบรนด์ก็คอน compete คือหมายว่าแข่งขันเราแข่งขันก็อยู่ในโลกของแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มก็คือพวกนี้แหละ เหตุหลักๆก็คือว่า แพลตฟอร์มเนี่ยฮะตามนี้เลยมันเป็นเหมือนกับที่ที่คนมายืนรวมกันเยอะๆเนาะ โลกมันก็คือเราใช้ชีวิตอยู่เราแยกไม่ออกแล้วเนาะเราผมว่ามันงงไปหมดแล้วว่าตอนนี้เวลาในแต่ละแต่ละชั่วโมงถ้าเกิดใครเคยเปิด iPhone หรือว่าโทรศัพท์มาดูครับมันจะบอกว่าเราใช้เวลาอยู่กับแอปไหนนานแค่ไหนเนาะแล้วก็บอกว่าเราก้าวไปไหนที่ไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทั้งหมดมัน track เราตลอดเวลามันก็รู้จักเราเราก็ใช้ชีวิตอยู่ในแพลตฟอร์มบางทีเราไม่ได้เปิดแอป มันก็ตามเราไปดูโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะมันไม่ได้บอกล่วงหน้าเราละเอียดขนาดเรามันเป็นภาษาอังกฤษตัวยุบยุบยุบย่อยแล้วเราก็เอ๊ะอะไรวะแล้วก็กด yes yes ไปแล้วก็เขาก็ track เรา ตามเราไปตลอดเวลา ทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในนี้ชีวิตเราก็เป็นอย่างนี้เราแยกไม่ออกเรางงแล้วว่าเราเมื่อไหร่เราอยู่ในโลกดิจิตอลหรือไม่ดิจิตอลนะครับ เนี่ยครับมันผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของของสงคราม attention ของโลกแบบ media เท่านั้นเนาะที่แบบว่าเป็นเรื่องของดูคอนเทนต์ Facebook Google หรือว่าเนี่ยครับมันมีเยอะแยะไปหมดเลยเราซื้อของ เรา เนี่ยคนต้องการ attention เราก็คือพวกนี้ TikTok อันนี้รู้อยู่แล้ว ใช้เวลามาดูเข้าไปแข่งกันไปใช่ไหมฮะแล้วก็อันนี้ก็คือว่าเราซื้อของอ่ะเขาจำได้หมดอ่ะซื้ออะไรเมื่อไหร่ชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วก็พวก direct to consumer business model มันก็จะเป็นพวกแบบจองโรงแรมนู่นนี่นั่นเราก็เปิดมั่งไม่เปิดมั่งแอปแต่ไปไหนก็ต้องเปิดใช่ไหมหรือไม่ก็เปิดดูๆไว้ฝันฝันว่าจะไปเที่ยวจะไปทำอะไรสักอย่าง ในขณะเดียวกันก็จะมีพวกที่แบบว่า distribution ต่างๆตัวกลาง Robinhood Grab อย่างเงี้ยฮะอยู่ตรงนี้ ทั้งหมดนี้มันมันเข้ามา blend ในการใช้ชีวิตเรา สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เนี่ยฮะข้อดีของมันมีสี่เรื่องสี่เรื่องเอ๊ะคนถ่ายรูปขอบคุณมากเลยครับ <laughs> แสดงว่ามันน่าสนใจดีมากเลยครับขอขอสไลด์จากคุณตั้มได้นะผมทิ้งไว้ให้แล้ว มันมีสี่เรื่องหลักๆอะฮะที่มันที่มันแพลตฟอร์มมันมีมันมีความน่าสนใจทำไมคนเราอยู่ตรงนั้นก็คือมันมี Data มีข้อมูลแหละมันเก็บไว้หมดทำอะไรตรงนี้แต่ Data เป็นของเขาเนาะเป็นของแต่ละแพลตฟอร์มนะอย่าลืม มันมี Network Effect แปลว่าอะไรครับแปลว่า คนพอไปอยู่ตรงนั้นมากๆอ่ะคนไปสั่ง Grab เยอะๆก็จะมีร้านไปอยู่ใน Grab เยอะแล้วก็จะมีคนไปสั่ง Grab เยอะขึ้นแล้วก็จะมีอยู่ในร้านอยู่ใน Grab เยอะขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะบิวขึ้นไปต่อไปนะใช่ไหมฮะ Facebook เฮ้ยโรงเรียนเก่าอยู่ในนี้อะไรเงี้ยจนกระทั่งอยู่เยอะจนกระทั่ง Facebook เป็นการเป็นเป็นเป็นโซเชียลของรุ่นพ่อแม่เราไปแล้วเด็กๆก็ไปอยู่ใน TikTok พ่อแม่ก็อ่ะมาตามลูกไปอยู่ใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนผมตามลูกคอยดูว่ามันทำอะไร TikTok บ้างวะอะไรอย่างเงี้ย มีแฟนหรือยังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคอยไปดู ไอ จี Story ก็ตาม stalk ลูกไปเป็นเป็นคนโรคจิตอะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วมันก็จะมี personalized ecosystem ซึ่งมันเกิดมาจาก basic เลยในเมื่อเขามี Data ข้อมูลเยอะ เขาก็สามารถจัด segment ได้ว่าคนเป็นแบบนี้ดูนี่นู่นนั่นใช่ไหมฮะแล้วก็เป็น direct to consumer ผมไปทีละแต่ละเรื่อง direct to consumer เป็นเรื่องสำคัญเพราะตอนนี้ ทำให้เอเจนซี่อย่างพวกเราก็ลำบากหากินยากนะครับแล้วก็เงินมันมายากมากเพราะว่าเขาลูกค้าก็ไปตรงกับแพลตฟอร์มแล้วก็ไปหา consumer นะครับ คนนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะไอเวลาเรา data rich มันข้อดีมันก็คือมันเรารู้หมดเลยเขา transaction ทำอะไรบ้างมีพฤติกรรมยังไงมันเดาได้อะคนชอบของอย่างนี้พฤติกรรมเป็นแบบนี้อายุประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ไลฟ์สไตล์เป็นแบบนี้ หรือว่าเราชอบอะไรแบบนี้เราชอบอะไรมากกว่าอะไร ทำให้เราเข้าใจ consumer ในโลกของแต่ละแพลตฟอร์มนะครับในแต่ละสมมติว่าเน็ต Netflix ก็เข้าใจคนนี้ชอบดู หนังแบบนี้เป็นคนนิสัยอย่างนี้รุนแรงชอบดูหนังฆ่ากันอะไรอย่างนี้นะฮะแต่คนคนเดียวกันนะครับ ไปอยู่ใน Facebook อาจจะแบบส่งแชร์แต่เรื่องธรรมะเรื่องของแบบไม่มีทางรู้เลยว่าคนคนเดียวกันเนี่ยอยู่ในแต่ละแพลตฟอร์มอ่ะเขาเป็นยังไงถูกไหมฮะแต่ละคนก็มีพฤติกรรมแบบหนึ่งอยู่ใน ไอ จี อาจจะแบบโอ้โห พี่ follow แต่ใครบ้างอันนี้มีแต่พริตตี้ทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นไปได้อย่างนี้ แต่ว่าเราเข้าใจเข้าใจในแต่ละเข้าใจคนในแต่ละแพลตฟอร์มแต่ละที่ที่เขา spend เวลาอยู่ เรื่องถัดมาครับ อ่ะไม่ไปแล้วครับขอหน้าถัดไปด้วยครับอ่ะ Network Effect ก็รู้อยู่แล้วเมื่อกี้ผมผมพยายามจะเล่าครับมันก็คือ พอมันเป็น คนมันดึงคนเข้ามาดึงคนเข้ามา มันก็จะเกิดเป็นเรื่องสงครามที่จะแบบ win user นะครับแต่เป็นสงครามที่ผมบอกได้เลยครับไม่มีวันจะมีใครชนะ ไม่มีวันเพราะว่าคนก็จะอยู่ใช้ชีวิตแบ่งกันไปเรื่อยๆ ทุกคนก็จะมาอ้างว่าเฮ้ยคนอยู่ในเราเยอะที่สุดเรามีสี่สิบสามล้าน user เรามีแปดสิบสามล้าน user มีห้าร้อยล้าน โม้ไปเถอะ คนอยู่ทุกที่แหละ เพราะว่ามันเหมือนเราห้างครับ มีใครบ้างที่เดินห้างเซ็นทรัลไม่เดินห้างเดอะมอลล์ไม่มีถูกไหมฮะเราก็ไปอยากไปไหนเราก็ไปไม่มีใครที่แบบเดินอันนี้แล้วไม่ไปเดินที่ community mall มันมันห้ามคนไม่ได้คนก็เป็นคนทำอะไรไปเรื่อยๆสงครามนี้ก็ไม่มีใคร win อยู่แล้วอ๋ออ่ะผมกด <laughs> โอเคไม่ได้เตรียมกันถอยน้องไปอีกหนึ่งไปหนึ่งสไลด์โอเค เสร็จแล้วเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่เป็น norm ของของการตลาดปัจจุบันแล้วก็อนาคตอยู่แล้ว ในเมื่อเรามี Data เรามี segmentation อะไรต่างๆนานามันก็ทุกคนก็ต้องการที่ทำ personalization at scale ก็คือเสนอสิ่งที่คนต้องการหรือว่าพูดคุยกับเขาในในบริบทที่ถูกต้อง แล้วก็ในบริบทที่เป็นตัวเขาเอง คุยกันเป็น one on one ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ สุดท้ายความดีของแพลตฟอร์มก็คือ มันไม่ต้องมีคนกลางครับ มันไม่ต้องมีแบบไปซื้อสื่อเพื่อที่จะเข้าถึงคน เพื่อที่จะให้คนมาวิ่งหา หรือแม้กระทั่งไม่จำเป็นต้องไปเช่าที่เปิดร้านหรืออะไรก็แล้วแต่ มันมันมันประหยัดการการทำ journey อะไรไปได้เยอะ มันก็ direct to consumer ข้อดีก็คือทุกอย่าง ขอหน้าถัดไปเลยครับ มันเหมือนเป็นโลกที่สวยงามมากใช่ไหมครับ แพลตฟอร์มมันให้ได้ทุกอย่างเลย แต่มันมีแต่อยู่เรื่องหนึ่งครับที่อยากจะคุยวันนี้เพราะว่าเรื่องนี้สำคัญกับผมว่าการตลาดคนทำธุรกิจทุกคนนะครับ ขอหน้าถัดไปครับอ่ะอีกหน้าหนึ่งผมเกริ่นเยอะไปหน่อย นี่เลยครับ เรื่องนี้สำคัญมาก อันนี้เป็นข้อมูลไม่ได้ใหม่มาก ปัจจุบันมันยิ่ง gap ห่างกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเงินที่เราใช้ในการโฆษณาในการทำการตลาดในการเข้าถึงผู้บริโภคอ่ะมันเยอะมากเลย media exposure มันขึ้นไปเรื่อยๆเลย เพราะว่าตอนแรกนะการตลาดมันชีวิตคนมัน simple มันง่ายๆนะก็คือส่งวางเงินไว้ที่ทีวีเยอะๆ ใช่ไหมฮะที่ outdoor บ้างนิดหน่อยที่เรดิโออะไรก็แล้วแต่เสร็จแล้วเราก็ไป พี โอ เอส เอ็ม แล้วก็ไปทำ trade ให้มันดีแล้วมันก็จบ แต่ว่าตอนนี้มันสับสนวุ่นวายคนอยู่ที่ไหนก็มั่งวะเยอะไปหมดเลยมันก็ก็เลยจ่ายเงินเนี่ยใครมาบอกเฮ้ยผมมีคนเยอะมากอยู่ที่ในในแพลตฟอร์มของผม คุณมาต้องมาเนี่ยคุณจะได้audience คุณจะได้ lead ได้นู่นนี่ก็จ่ายกันไป แต่ธุรกิจมันก็ไปอย่างเงี้ยฮะก็ไปตามครรลองของโลก ก็แปลว่าเราจ่ายเงินเพื่อเป็น media exposure จ่ายฟรี มันก็ไม่ได้มันไม่ได้มีผลลัพธ์กับไอ้ไอ้การเติบโตของธุรกิจเราเลย มีแหละ <laughs> แต่ว่ามันวัดผลไม่ได้มันงงว่าตกลงมันอะไรคือใช่อะไรคือไม่ใช่ถูกไหมครับ เพราะว่าง่ายๆเลยครับ อย่างที่ผมพยายามจะบอกอะแต่ละแพลตฟอร์มมันก็เป็นโลกของตัวเอง แต่ละแพลตฟอร์ม Facebook ตอนนี้เขาก็พยายามจะปิด funnel ของเขาให้ได้ TikTok ก็คือปิด funnel ได้ก็คือขายของจบได้หมด ทุกคนจบได้หมด จบในตัวได้หมดพยายาม Google ก็พยายามอยู่ใช่ไหมฮะแต่เขาไม่มีโซเชียลเขาไม่มีเขาไม่มีแชทอะไรของเขาตัวเองที่มันก็เลยอาจจะทำให้มันเหนื่อยนิดนึงถ้าเทียบกับของคนอื่น แต่ทุกคนก็เป็นโลกที่มันแยกกันต่างคนต่างอยู่ คราวนี้เราอะเราจะ compete เราจะชนะในโลกนี้ได้ยังไงครับผมว่าสำหรับนักการตลาดผมอันนี้มันก็เป็นเป็นเรื่องที่ที่ปกติที่ผมผมว่าสมาคมก็อยากจะบอกทุกคนแหละเพราะว่ามันไม่ไม่มีมีเรื่องความลับอะไรไม่ได้เรื่องใหม่อะไรนะครับหน้าถัดไปเลยนะครับ มันมีสี่เรื่องแหละที่เราควรจะต้องให้ความสำคัญกับมัน อันนี้เหมือนเดิมเลยครับ Creative เนี่ย ยังไงทุกคน Creativity ยังไงมันก็ชนะ Creativity ในการทำธุรกิจทำทุกอย่างมันเกี่ยวกับ Creativity หมด แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก Real Identity แล้วก็ Media เดี๋ยวนี้มันต้องเป็น Intellectual คือหมายความว่ามันเป็น Smart Media เราต้องรู้เราไม่หว่านเงินนะฮะแล้วก็เรื่องของ Direct Relationship เราก็ต้องสร้างของเราแต่ อย่างที่บอกครับ เราอยู่ในแพลตฟอร์มเราเช่าข้อมูลเขาเนาะ แล้วเราไม่ใช่ของเราอะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้ first party data มันก็เป็นหัวใจแหละ แปลว่าเราควรจะต้องหาทางให้ถ้าเราทำธุรกิจ แล้วเราจะอยากจะเติบโตอย่างยั่งยืน เราต้องมี Data เป็นของเราเองนะไม่ใช่ไปเช่าเขา หรือว่า หรือว่าไปไปไปยืมจมูกคนอื่นหายใจว่างั้นเถอะใช่ไหมครับ การที่เราทำตรงนี้หลักการง่ายๆครับ ขอหน้าถัดไปเลยนะครับผม คือมันก็แค่ เราจะต้องพัฒนาจากไอ้ที่ที่เป็นแค่ ไอ ดี เฉยๆ แล้วก็บอกไม่มีความอะไรมาก มันเป็นเหมือนกับ เอาง่ายๆสมมติผมผมเปิด Membership โปรแกรม มีคนสมัครบอกว่าวันนี้จ่ายร้อยบาท แล้วจะได้ลดเลย สิบเปอร์เซ็นต์สมมติถ้าเกิดมีคนซื้อของ พันสองร้อย บาทเขากำไร ยี่สิบ บาทถูกไหมฮะ ง่ายๆ คนก็จะซื้อซื้อเสร็จครั้งหน้าลืมบัตรไว้เอาไงดี แล้วไม่มีแอปไม่มีอะไรสมมติอย่างเงี้ยฮะก็เขาก็สมัครใหม่ คนคนนี้ อาจจะครั้งแรกใส่เบอร์โทรศัพท์อันนึงอีกอันนึงอีกครั้งนึงใส่เบอร์โทรศัพท์อีกอันนึงแต่เป็นคนคนเดียวกัน แล้วเราก็เก็บข้อมูลแล้วเราก็บอกเฮ้ยเรามีสมาชิกสองคนแล้ว ดีใจจังอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่ว่าอ้าว มันไม่มีอะไรบอกได้หรอกครับ สุดท้ายแล้วอะเราก็ต้องพยายามที่จะ unify ตรงนี้ เทคโนโลยีสมัยนี้มันก็ช่วยได้แหละครับ ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะทำดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ามันต้อง unify ไอเนี้ยว่าไอที่สมัครเบอร์โทรศัพท์อีเมลหลายเบอร์มาก หรือว่าไลน์หลายไลน์มาก มันเป็นใครกันแน่ แล้วมันเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่า พอมันทำตรงนี้มันก็จะได้เป็น single view of customer ถูกไหมครับ แล้วเราก็ คราวนี้แหละเราถึงมีความเข้าใจที่แท้จริงแล้วว่าคนคนนี้ เชื่อมโยงทั้งหมดไว้ด้วยกัน แล้วมันไปไหนทำอะไรยังไงคราวนี้แหละเรา เอ ไอ เราจะทำงานแล้วเรากลายเป็นแบบ นักสืบตัวจริง แล้วพยายามจะแบบเหมือน stalk เขาได้ของจริงแล้วล่ะรู้ว่าเราจะไปไหนที่ไหน ครับหน้าถัดไปเลยครับผม ก็มันก็เลยนำไปสู่พอเรามี เรามีความรู้เรามีความเข้าใจคอน sumer แล้วอ่ะในฐานะที่เป็นลูกค้าเรา เราต้องเข้าใจลูกค้าเราว่าสำคัญที่สุดในชีวิตเรา พอเรามี real identity เราเข้าใจเชื่อมโยงได้แล้ว เราก็จะซื้อ media อย่างฉลาดขึ้น เพราะปัจจุบัน เราหลักๆครับ ถ้าเราทำ big funnel funnel top ข้างบนนะครับ มันคือการ หว่านอวนเนาะเข้าไปในมหาสมุทรแต่เรารู้ว่าเราต้องการได้ปลาทูน่าสมมติอย่างนี้นะฮะปลาอะไรก็ได้สมมติสักอย่างหนึ่งแจ็คสันไอปลาอะไรพอลล็อกสักอย่างนะครับ หว่านไปปุ๊บแต่มันจะติดปูติดหอยติดอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะถูกไหมติดกระป๋องติดรองเท้าแตะ ติดอะไรไม่รู้ว่าขวดพลาสติกติดมาด้วยหมดเลยอ่ะแล้วมันก็ทำให้เงินเงินตรงนั้นนะเป็นเงินที่มันทำให้เรา waste ไปในการทำการตลาดทุกวันทุกวัน ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ เราก็ไปบิวจากไอ้ proxy basic ไป look alike หา look alike เสร็จแล้วเราก็สร้างเป็น behavioral pattern เหมือนทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจลูกค้าเรา ไม่ใช่ทำความเข้าใจ consumer นะครับทำความเข้าใจลูกค้าเลยอะว่าคนแบบนี้อายุแบบนี้ที่ที่เป็นลูกค้าเราที่เราหวังจะได้เนี่ยแล้วเขาซื้อเราจริงๆอ่ะเขาเป็นแบบไหนกันแน่ มันเจาะลงไปกว่าแค่ คนโซเชียล เอส อี เอส แบบนี้อายุเท่านี้เพศนี้ แล้วมีรายได้ประมาณนี้จะเป็นลูกค้าเรามันไม่ใช่ แต่เราต้องศึกษาจากคนที่ซื้อของเราจริงๆ แล้วซื้อประจำใช่ไหมครับ ซึ่งเนี่ยครับ first party data มันจะเป็นตัวบอก เพราะฉะนั้น แต่ว่า key ของเรื่องนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราทำเมื่อกี้เราเข้าใจแล้ว แต่เราจะ scale up มันได้ยังไง เพราะว่า scale การ scale up ถ้าเรา scale up ไม่ได้มันก็ไม่คุ้มตังค์ถือว่าถ้าเราเราเจาะ media segment มันละเอียดมากก็ยิ่งแพงใช่ไหมฮะเงินที่เราดีต่อหัวก็ยิ่งแพงมันก็ไม่คุ้มถัดไปเลยครับผม อันนี้ question ไอ้คำถามง่ายๆที่ต้องถามก็คือว่าเวลาเราจะทำตอนนี้ครับทำ media คือเราควรจะจ่ายเท่าไหร่ในแต่ละแพลตฟอร์ม จ่ายเงินเนี่ยลงทุนตรงนี้เท่าไหร่ เราถึงเราต้องเริ่มจากความเข้าใจก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ message ที่เราจะทำต้อง drive action เนี่ยเราส่งการสื่อสารแล้วก็แล้วแต่จะให้เขาทำอะไรวะมันต้องชัดเจนก่อน จะให้เขากดเพื่อ give up information อะไรบางอย่าง เพื่อเราจะได้ไป track เขาต่อไปตาม retarget หรือจะให้เขาแค่บอกเล่า เก้าสิบ เฉยๆ แต่ว่ามันก็ไม่มีหลักฐานนะว่าเขาดูแล้วรู้สึกอะไรดูจบไม่จบใช่ไหมฮะ แล้ว the next best action คืออะไรที่เราต้องการจากเขาอะแล้วก็แล้วหลังจากนั้นก็คือเราจะให้เขาไปซื้อที่ไหนกันแน่ เสร็จแล้วใช้เงินไปแล้วเขาจะไปซื้อที่ห้าง หรือเขาจะไปซื้อที่ใน e-commerce ถ้าเราไม่รู้ไม่ชัดเจนแค่แค่บอกเฉยๆ แค่ awareness มันก็บอกไม่ได้หรอกว่าเงินนี้เราจ่ายไปมากเกินไปหรือว่าหรือว่าไม่พอนะครับอ่ะถัดไปเลยครับผม คราวนี้พอไปเรื่อง creative ซึ่งเป็นเรื่องหัวใจของปัจจุบันนะผมไม่ได้บอกว่าเอ้ creative storytelling การทำหนังโฆษณาหรืออะไรมันจะไม่ work นะครับ มัน work อยู่เพราะว่า magic ก็คือหน้าที่ของของของคนทำโฆษณาก็คือทำยังไงให้กระตุ้นอารมณ์คนให้มี reaction อะไรบางอย่าง หรือเชื่อหรือเปลี่ยนความคิดมีพฤติกรรมอะไรบางอย่าง แต่ว่าเดิมเนี่ยโลกของโฆษณามันสนใจแค่เรื่องการเล่าไงฉันกำลังจะบอกว่าสินค้ามันดีอย่างนี้แรงหลังติดเบาะโอ้โหผมแก่มากเลยรู้ถึงโฆษณาที่แบบคนต้องรุ่นรุ่นใหญ่ๆรุ่นเดียวกันถึง ก็คือแบบมันเป็นการบอกเล่าครับ แต่ว่าจริงๆแล้วว่าไอเดีย creativity อ่ะมันไม่ใช่เรื่องของการบอกเล่าอย่างเดียว มันเป็นเรื่องที่คนเขามามีประสบการณ์กับเรา เขารู้สึกรู้สึกกับเราไม่จำเป็นต้องเมื่อเมื่อวานก็มีไวรัลที่คนไปนั่งมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วพี่วินเขาไม่ใช่วินนะแล้วก็ผมพี่ไม่อะไรพี่แค่อยากจะมาส่งน้องเห็นน้องรีบ แล้วก็วิ่งไปแล้วสุดท้ายนะฮะบางทีมันก็ไม่ใช่เป็น storytelling มันเป็นแค่ feeling ของคนนะครับแล้วก็เนี่ยฮะเรื่อง interaction ก็สำคัญ เพราะว่าอย่างเมื่อกี้มันเล่าปุ๊บ แล้วคนมันกดแชร์กันต่อ มันสร้างความรู้สึกคนมันกดแชร์กันต่อ แต่ว่าสิ่งที่มันซ่อนอยู่ก็คือสังคมมันมีแต่เรื่องเครียดๆไง มันก็อะไรเรื่องอะไรที่มีคนมีน้ำใจซึ่งกันและกันเขาก็อยากจะแชร์ต่อเพราะเขาอยากให้คนมีน้ำใจกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องที่ผมว่างานครีเอทีฟมันก็เป็นเรื่องสำคัญอยู่ แต่มันต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วเราไม่ใช่ไปพุ่งอยู่แค่จะเล่าเรื่องอะไรเฉยๆใช่ไหมครับไปเล่าแค่ awareness ถัดไปก็คือแต่สุดท้ายเนี่ยครับที่บอก สมัยก่อนงานครีเอทีฟมันจะถูกมองแค่เป็นเรื่อง เป็นเรื่องของการเล่า ปัจจุบันเนี่ยการให้คนมา engage สำคัญ เพราะว่า เขากดเขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะได้ Data มา แล้ว Data เนี่ยจะไปตามหลอกหลอนเขาเราจะตามเหมือนกับเหมือน build funnel สำเร็จแล้ว แล้วเขาก็จะตามหาเขาจนกระทั่งเขาเกิดเป็นพฤติกรรมหรือซื้อของเราในที่สุดนะฮะ อ่ะขออีกหน้าหนึ่งครับผม เรื่องสุดท้ายคือเรื่อง direct relationship ก็คือผมว่าทุกแบรนด์จากนี้เป็นต้นไปควรจะต้องเริ่มมองหาจริง ๆ คือผมเหมือนทุบหม้อข้าวตัวเองเนาะ ทำเอเจนซี่แต่บอกว่าทำไมลูกค้าควรจะมี direct relationship กับ customer แต่ถ้าไม่มีอ่ะการทำการตลาดทั้งหมดมันแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนาะเพราะว่า เราไม่ได้อะไรเลย เราไปยืมจมูกคนอื่นเขาทำทุกอย่าง เราไปยืมไปเช่าที่เขาทำแต่เราไม่มีเอ่อถ้าเกิดเขาเขา ห้างนี้ปิดแล้วจะทำไงต่ออะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นเรื่องที่เราแบบเราต้องพึ่งตัวเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องโกยคนเข้ามา เพื่อที่จะสร้าง personalized experience ต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะไปคุยกับเขาแบบ one on one บนบนที่เป็นที่ของเรานะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็จะได้ไม่ต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจ ไปอีกหน้าเลยครับผมก็หลักๆ ข้อสรุปก็มีแค่นี้เลยครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือที่คนไม่ได้ให้ความสำคัญกันที่ที่ผมอยากจะเล่าวันนี้ก็คือเรื่องของ first party data แหละ เพราะว่าการมี first party data สำคัญหลายลูกค้าหลายเจ้าก็อาจจะยังไม่ได้เห็นความสำคัญของมัน เพราะว่ามันเป็น เอฟ เอ็ม ซี จี เอยแล้วจะมีไปทำไมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่ามีอีกหลาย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 เรื่องแหละหลายหลายสาเหตุที่เรายังไม่ได้ให้ความสำคัญกับมัน แต่สุดท้ายแล้ว ถ้าเรามองข้ามมันไปเลย เราก็จะพลาดโอกาสที่เราจะ maximize ไอ้โลกของแพลตฟอร์มต่างๆอะครับ เพราะว่าเราเชื่อมโยงทุกอย่างมาไว้เป็นคนคนเดียวกันไม่ได้นะครับ สุดท้ายก็คือโลกทุกวันนี้มันเป็นเรื่องของเราทำเยอะก็จริง แต่เราต้องคิดว่าเราทำอะไรคุ้มทำอะไรไม่คุ้ม อะไรควรจะทำก่อนทำหลังอะไรจำเป็นต้องทำหรือไม่จำเป็นเลยทั้งสิ้นครับ ทุกอย่างมันต้องเชื่อมจากทุกแพลตฟอร์มให้มันเกิดเป็นหนึ่งผลลัพธ์เท่านั้น เพราะฉะนั้นหน้าที่ของการตลาดนะครับ หน้าสุดท้าย ก่อนหน้าสุดท้ายก็คือ เราต้องเปลี่ยน mindset ปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยผมผมทำงานอยู่ทุกวันก็ยังเห็นอยู่ว่า เราโฟกัสอยู่บน output ก็คือ ของเป็นชิ้นๆนะที่เราทำจะเป็นเล่าเรื่องนู่นนี่นั่น แล้วหวังว่ามันจะไปต่อเนื่องกันเอง ในที่สุด แต่ว่า มันไม่ใช่เพราะเราไม่ได้เราไม่ได้ orchestrate มันอย่างนั้น มันไม่ได้มีconductor ที่คอยบอกว่ารู้ว่าแต่ละคนมันเล่นตรงไหนตรงไหน แล้วเพื่อให้มันรวมกันเป็นเพลงยังไง อันนี้สำคัญที่สุดของที่สุดนะครับ เพราะว่า ตอนนี้สิ่งที่มัน gap ที่มันหายไปแล้วแล้วโฆษณาดิจิตอลมันจะเข้ามาช่วยปิดตรงนี้ได้ ก็คือเรื่องของการ connect ทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกันนะครับตอนนี้ก็เลย เนี่ยครับไม่รู้ว่าใช้เวลาครบหรือไม่ครบ <laughs> เขาบอกว่าให้น้องให้มองมองเลขตรงไหนไม่รู้ผมไม่รู้ <laughs> แล้วก็เลยแต่จบแล้วก็คือหลักๆก็คือเนี่ยแหละครับ first party data สำคัญ แล้วลอง shift focus ของเราจากการที่สนใจ output แล้วปัญหาต่อเฉพาะหน้าเป็นเรื่องว่า outcome รวมๆอ่ะที่เราจะได้อย่างมันคืออะไรครับผม
ครับ
ก็จบแล้วหวังว่า
ขอ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเต้ยด้วยนะครับ เอ๊ะ ฟังคุณเต้ยพูดเมื่อสักครู่นี้นี่ทำให้รู้เลยโหกว่าจะมี single view ของลูกค้านี่มันยากมาก
ใช่
ไปจนถึงไม่ควรจะศาสตร์แคมเปญแต่ว่าสร้างประสบการณ์ที่นำไปสู่ความรู้สึก
ครับ
สำหรับคนที่เป็น marketer ที่นั่งอยู่ตรงนี้นี่ plan ปีนี้จนถึงปีหน้านี้ตกลงเขาควรจะเติมงบโฆษณาเพิ่มไหมฮะหรือเขาควรจะทำอะไร มีอะไรที่อยากฝากบอกคนที่สรุปแผนสิ้นปีไหมครับ
ผมว่าก็ควรจะเริ่มต้นจากการ รู้ก่อนว่าเราจะเข้าหาใครใช่ไหมฮะ แล้วเราก็ออกแบบว่าที่ไหนมันเหมาะสมที่สุดทุกคนมีเงินจำกัดเหมือนกันหมดร้อยล้านก็จำกัดร้อยล้านถูกไหมฮะห้าร้อยห้าสิบล้านก็จำกัดห้าสิบล้านแต่ว่ามันควรจะตั้งต้นที่ audience ก่อนว่า ถ้าดีที่สุดเราเข้าใจ audience เราเราเข้าใจลูกค้าเราสมมติเรามี first party data ที่ดีเราจะเข้าใจประเภทมากกว่าที่ไปคุยกันว่าผู้หญิงผู้ชายอายุเท่านี้วัยกลางคนวัยวัยเด็ก Gen Z Gen Z แล้วก็กว้างๆมันคือการหว่านเหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรระดับหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องรู้รู้ลูกค้าของเราให้ชัดเจนก่อนเป็นหาเป็น behavioral pattern ที่มันชัดเจนแล้วหลังจากนั้นน่ะเราก็ไปคุยกับมีเดียแหละว่าฉันต้องการเข้าหาคนแบบนี้ที่มันแคบลงกว่าเดิมนิดนึงแต่ไม่ต้องไม่ต้องแคบมากก็ได้นะครับแล้วก็คุยกันก่อนว่าแพลตฟอร์มที่เราจำเป็นต้องใช้คืออะไรแล้วระหว่างทางอ่ะเราจะเก็บ Data อะไรเพื่อให้ build funnel ให้มันลงไปจนถึง สุดท้ายจนถึงการที่จ่ายตังค์คนที่มาซื้อของเราครับ แล้วก็แล้วก็รู้ว่าเราจะพาเขาไปไหนจาก
อืม
step หนึ่งไปสองไปสามไปสี่อย่างเงี้ยครับ
กลับกลับมาที่คำถามขั้นต้นก่อนนะ
ครับ
ขายใคร คุยกับใคร
ใช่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 
ถูกไหมครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เต้ยคุณภารุจดาวรายนะครับ โค ซี อี โอ ของ Publicis Group นะครับ